สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ วันนี้นะคะวันที่ หก กรกฎาคมเนาะ บีก็จะมาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคำนวณของวันที่ หก กรกฎาคม เรามาดูผลที่ออกของวันที่ ห้า และก็มาดูตัวที่บีวางให้กันก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ งวดประจำวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ บีให้วิ่งรูด บีให้เน้น เจ็ด และให้รอง สาม นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก แปด เจ็ด เจ็ด หก แปด นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด เจ็ด ตัวอัดเนาะ บีจะย้ำเสมอนะคะว่า บีจะไม่ได้วางเลขเบิ้ลให้เนาะ ให้พี่ๆจับใส่ตัววิ่งรูดที่เลขเบิ้ลเอานะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด เจ็ด เนาะ ตัวที่ บีเน้นให้ก็คือเลข เจ็ด นะคะ ใครนะคะที่วิ่งรูดนะคะ บีก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าถ้าออกเลขเบิ้ลเนาะก็เข้านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วางเลขเบิ้ลให้เนาะ ก็มาตัวอัดนะคะ และก็ฮานอยปกตินะคะ บีให้วิ่งรูด บีให้เน้น หก และให้รอง เจ็ด นะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ของเรานะคะก็เข้าเลขวิ่งบน เจ็ด นะคะ มาตัวรองเนาะ เจาะไม่แตกนะคะ บีเน้น หกสี่ ฮานอยปกติเน้น หก ฟัน หก แต่ไปออกฮานอย วี ไอ พี นะคะ หกสี่ เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เนาะ เพราะว่าบีก็แจ้งไปแล้วว่าไม่มั่นใจสูตรเท่าไหร่นะคะของวันนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฮานอยนะคะออกแบบ น่าจะเบิ้ลแทบทุกวันเลยนะคะ โอกาสที่จะมามันก็น้อยนะคะ ถ้ามาเลขเบิ้ลเนาะ ตัวเจาะโอกาสที่จะมามันก็น้อยนะคะ เพราะว่าบีเจาะให้แค่เด่นสามหางแล้วก็รองสามหางให้เท่านั้นเนาะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะมามันก็น้อยนะคะ และก็ฮานอย วี ไอ พี นะคะ บีให้วิ่งรูด เก้า และให้รอง เจ็ด นะคะ ผลที่ออก หนึ่งหนึ่งหกสี่หก นะคะ ของเรานะคะก็หลุดนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเราวันนี้ บีวาง เก้า นะคะ แต่กลับหัวออก หกซะงั้นนะคะ เน้นปกติ หก นะคะ แต่มา หก วี ไอ พี เนาะ ช่วงนี้จับเลขยากมากนะคะ มันก็เป็นบางวันนะคะ ที่แบบมันไม่ตรงกับสูตรที่บีวางให้ แล้วก็คำนวณหลายๆสูตรนะคะ มันก็ไม่ตรงกันก็มีนะคะ แล้วก็มันจะจับเลขยากมาก ช่วงนี้ก็อยากให้ดูที่ สูตรเด่นฮานอย และก็สูตรเลขวินรวมฮานอยดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้บีอยากให้ดูสูตรวิ่งรูดตัวเจาะไปก่อนนะคะ ยังไงบีก็จะพยายามทำแนวทางให้ดีที่สุดเนาะ เพื่อพี่ๆทุกคนนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ ที่แนวทางฮานอยประจำงวดวันที่หกกรกฎาคมกันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนเน้นตัวไหนและฟันตัวไหนบ้างนะคะ ไปชมกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปคำนวณของวันที่หกกรกฎาคมนะคะ บีก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่เนาะ ก็อยากให้กดติดตามไว้นะคะ เวลาที่บีวางคลิปให้นะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปฮานอยสู่วิ่งรูดตัวเจาะของบีเนาะยังไงเราไปดูกันต่อของงวดประจำวันที่หกกรกฎาคมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่สูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ บีจะให้วิ่งรูด จะให้เน้น ห้า และให้รองสามนะคะ ตัวเจาะเด่นนะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ตัวรองเจาะนะคะ สามสี่ สามเจ็ด และก็ สามเก้านะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ บีจะให้เน้น ห้า นะคะ จะให้เน้น ห้าหก ห้าเจ็ด และก็ตัวรอง B ชอบนะคะ B ชอบ สามเก้า นะคะ และก็สามตัวนะคะที่ B จะให้นะ แปดห้าหก นะคะ และก็ ห้าสามเก้า นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ก็สามารถนำห้าและสามไปวิ่งรูดได้เลยนะคะ และก็ตัวเจาะของเรา B จะเน้น ห้า หก ห้า เจ็ด และก็ ห้า แปด ตัวรอง B ชอบ สาม สี่ สาม เจ็ด และก็ สาม เก้า สามตัว B ให้ แปด ห้า หก และก็ ห้า สาม เก้า นะคะ B จะเน้น ห้า ฟัน ห้า นะคะ ของฮานอยพิเศษนะ B ยังไม่ชัวร์นะคะ ก็อยากให้พี่ทุกๆคนเลยนะคะ ตามอย่างมีสติเนาะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกเมื่อนะคะ สูตรของเราวันนี้ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ บีก็ยังไม่ฟันขาดนะคะ ก็อยากให้ตามเบาๆไปก่อนเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ บีเน้นห้าฟันห้านะคะ ตัวเดียวเลยนะคะที่บีชอบนะ บีชอบห้าหกนะคะสามตัวแปดห้าหกนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเด้อ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกกรกฎาคมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติประจำงวดวันที่หกกรกฎาคมกันเลยนะคะ ฮานอยปกตินะคะ บีจะให้วิ่งรูด จะให้เน้นสองและให้รองศูนย์นะคะ ตัวจอเด่นนะคะ สองสี่ สองเจ็ด สองแปด ตัวรองเจาะนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และก็ ศูนย์แปด นะคะ ฮานอยปกตินะคะ บีจะให้เน้นสองนะคะ จะให้เน้น สองเจ็ด สองแปด ตัวรองนะคะที่ บี ชอบส่วนตัวนะคะ บี ชอบ ศูนย์แปด นะคะ และก็สามตัวนะคะ บี คำนวณหลักร้อยได้เลขสี่นะคะ บี ก็จะให้ สี่สองแปด นะคะ และก็ สี่ศูนย์แปด นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ บี จะเน้นสองฟันสองนะคะ ตัวจอเด่นก็จะให้ สองสี่ สองเจ็ด และก็ สองแปด เนาะ ตัวรองก็จะให้ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และก็ ศูนย์แปด นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบตามตัวที่ บี วางให้ บี ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเนาะ ฮานอยปกติของเรานะคะ บี ฟันสอง เน้น สองเจ็ด และก็ สองแปด ตัวรอง บี ชอบ ศูนย์แปด เนาะ ฮานอยปกตินะคะ บี จะฟันตัวเดียวนะคะ ที่ บี ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ สองแปด นะคะ สามตัว สี่สองแปด เด้อ บี ชอบ สองแปด แต่กัน ศูนย์แปด ไว้ด้วยนะคะ เผื่อมันมา ศูนย์แปด เนาะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันอีกครั้งนะคะ และก็ตามกันอย่างมีสติเนาะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนบ้างเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ หก กรกฎาคมกันเลยนะคะ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะคะ B จะให้เน้น สาม นะคะ และให้รอง หนึ่ง นะคะ ตัวเจาะเด่นนะคะ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า ตัวรองเจาะนะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า และก็ หนึ่ง เก้า นะคะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ B จะให้เน้น สาม นะคะ จะให้เน้น สาม ห้า สาม เก้า ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะคะ B ชอบ หนึ่ง สี่ นะคะ และก็ สาม ตัวนะคะ B คำนวณนะคะ หลักร้อยได้เลขเก้านะคะ B ก็จะให้ เก้า สาม ห้า นะคะ และก็ เก้า หนึ่ง สี่ นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B ก็จะได้เลขวิ่งรูด สาม และ หนึ่ง นะคะ ตัวจอเด่นก็จะได้ สาม สี่ สาม ห้า และก็ สาม เก้า ตัวรองได้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า และก็ หนึ่ง เก้า นะคะ สาม ตัว B ให้ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง สี่ เนาะ ฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ ตัวที่เด่นนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ หางนะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ เจ็ด หางนะคะ จะเด่น หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม ห้า และก็ สี่ ห้า นะคะ เนาะ ก็ฝากพี่ๆตรงนี้ด้วยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะ บีชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือ สาม ห้า นะคะ ตัวรอง บีชอบ หนึ่ง สี่ เนาะ บีจะฟันขานะคะ เก้า สาม ห้า นะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้เนาะ วันนี้นะคะ บีก็มาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าบีผิดพลาดประการใด บีต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ วันนี้นะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้บีบีเนาะ และก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกับบีนะคะ บีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ